รถเข้ามาใหม่ครับคุณผู้ชมใครที่กำลังตามหายาริสอยู่นะครับคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับที่สำคัญเลยคันนี้เลขไมล์แค่ 13,000 โลครับกับการฟรีดาวน์ที่ผ่อนอยู่เพียง 7,600 บาท คุ้มไหมคุณผู้ชม สภาพรถสวยๆแบบนี้ใครหาอยู่ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะอย่าพลาดนะครับและดูภายในฮะนี่ นะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะฮะเดินด้ายสีฟ้าครับจอ touch screen นะซีลจอยังไม่แกะเลยคุณผู้ชมกล้องบันทึกด้านหน้ากล้องบันทึกด้านหลังมีให้เรียบร้อยแล้วในราคา 449,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,600 เอาเลขไมล์ 13,000 ไปใช้ใครพลาดคลิปนี้ผมบอกเลยว่าเสียใจแน่นอนถ้าหายาริสอยู่นะครับแฮชแบ็ก5ประตูนานๆจะมาทีสเปคนี้ไปดูครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีนะฮะพี่ๆที่สนใจยาริสมือ2นะครับทุกๆคนทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กันกับผมนะครับบิวยาริสมือ2พบกันกับผมบิวเพชรยนต์นะฮะผู้จัดการฝ่ายขายอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มียาริสเข้าใหม่1คันนะครับเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะฮะปี 22.23 1 คันนะครับให้พี่ๆได้รับชมกันและผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับโคตรไฮไลท์นะฮะไมล์น้อยที่สุดในบริษัทเพชรยนต์ณตอนนี้นะครับเลขไมล์เท่าไหร่เดากันไม่ออกใช่ไหมคุณผู้ชมผมบอกให้นะครับสดมากรถคันนี้เดิมแท้ 100% ทั้งคันนะครับยางเนี่ยยังเป็นยางเดิมจากป้ายแดงมาเลยนะครับยางเป็นปี 22 Bridgestone Ecopia ฮะเลขไมล์อยู่ที่ 13,000 โลครับคุณผู้ชม นะครับใครที่สนใจอยู่นะยาริส5ประตูนะครับและชอบโฉมนี้อยู่แล้วนะเพราะโฉมปัจจุบันนะครับส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมมองว่าหน้ามันบูบูไปนิดนึงสำหรับโฉมปัจจุบันอันนี้แล้วแต่คนชอบไม่ว่ากันนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับผมมองว่าคนไทยชอบหน้าคมๆแบบนี้แน่นอนไฟหน้า Full LED นะครับเลขไมล์ 13,000 คุณผู้ชมรถสภาพน้องๆป้ายแดงเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดรถคันนี้พร้อมๆกันนะครับแจ้งราคากันก่อน นะครับ 1.2 นะฮะคันนี้เป็นยาริส 1.2 Sport ปี 2022.23 ครับเป็นตัวรองท็อปนะครับก็เลขไมล์ 13,000 โลตามที่ผมแจ้งไปเลยนะครับราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,600 บาทตลอดอายุสัญญานะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิปแล้วนะครับเป็นเบอร์โทรผมโดยตรงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่ารายละเอียดตัวรถคันนี้สวยงามแค่ไหนงดงามแค่ไหนกับตัวรถที่เป็นสีขาวและเป็นตัวรองท็อปออปชั่นแบบจัดเต็มแอร์แบ็กรอบคัน7ใบเรียกว่าปลอดภัยเบาะหลังพับได้อีกต่างหากตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ของเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับก่อนไปรับชมครับฝากกดติดตามฮะกดไลค์ให้ด้วยนะครับช่องนี้เป็นช่องใหม่ของบิวเพชรยนต์นะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมยาริสนะครับทั้งบริษัทเพชรยนต์ไว้ในช่องนี้ช่องเดียวนะครับกดติดตามไว้ได้เลยถ้าพี่ๆหายาริสอยู่นะครับผมจะอัปเดตพยายามอัปเดตให้ทุกวันแล้วกันนะครับจะเป็นยาริส ตัวแฮชแบ็กยาริส5ประตูนะครับหรือจะอาจมี Vios ปะปนปะปายมาบ้างนะครับเพราะว่าช่องเก่าผมก็เป็นช่อง Vios ล้วนๆนะครับตอนนี้ Vios เข้ามาเยอะก็เลยรีวิวแต่ Vios ไม่มีเวลารีวิวยาริสช่องนี้เปิดมาเฉพาะกิจเลยให้รวมแต่ยาริสไว้ในช่องนี้เท่านั้นถ้าชอบยาริสกดติดตามไว้ได้เลยครับฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วมาชมกันนะครับ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับ 1.2 Sport นะครับเป็นตัวปี 2022.23 ครับ แต่รูปโฉมนะครับ เป็น minor change ของปี 21 นะครับ ปี 21 ขึ้นมาเนี่ย ไฟหน้าเขาจะเป็น Full LED แบบนี้ละนะ จะมี daytime running light ด้านล่างนะครับ จริงๆเนี่ยมองผ่านกล้องเนี่ยมันเป็นกระพริบกระพริบใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วมองจากผ่านสายตาเนี่ย มันจะติดยาวๆเลย ไม่มีกระพริบแบบนี้นะครับ อันนี้แจ้งก่อนเพราะว่ากล้องเนี่ยมันถ่ายไม่ทันนะครับ ไฟมันก็จะกระพริบให้เห็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้เสียไม่ได้อะไรนะครับ มองผ่านสายตาผมนี่คือไฟนิ่งๆเลย ไฟหน้า Full LED ครับ สวยงามครับ ผิวพรรณ ในเรื่องของรายละเอียดของเนื้อไฟนะครับ ไม่มีการแตกลายงาฮะ ไมล์แค่ 13,000คุณผู้ชม แล้วดูตะเข็บ กันชนนะ ดูยังไง สีไม่เคยทำนะครับ นี่ เห็นตะเข็บนี่ไหมฮะ ตะเข็บที่เป็นรอยตะเข็บเล็กๆๆเนี่ย อันนี้ครับ อันนี้คือสีเดิมๆของเขานะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ นี่คือรถไมล์ 13,000คุณผู้ชม ดูจากตะเข็บได้ก่อนเลยว่างานสีด้านหน้ากันชนมานะครับ ไม่มีอะไรมาเลยนะครับ สวยงามคุณผู้ชมฮะ โลโก้ทะเบียนเอาเลขทะเบียนนี้ไปใช้เลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร สีผิวพรรณสวยงามครับ ฝากระโปรงไม่มีรอยสะเก็ดหินกระเด็นใส่นะครับ งดงาม เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ คมชัดฮะ ด้านหน้าปลอดโปร่งนะครับ มาดูที่ล้อต่อนะครับ สีขาวสวยๆนะคุณผู้ชม ล้อแม็กฮะ เดิมโรงงานครับ ยางก็เดิมมาจากป้ายแดงเลยนะครับ เป็น Bridgestone ยางดีด้วยนะครับ ยางดีด้วย Bridgestone Ecopia EP 150 นะครับ ยางนะครับ เป็นยาง Bridgestone เดิมๆจากป้ายแดงมาเลย ปี 22 นะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ ดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรก ระบบเบรก ABS ครับ เสริมแรงเบรก BA EBD จัดให้เต็มสำหรับ Yaris 1.2 Sport ตัวรองท็อปตัวนี้นะครับ เรียกว่าพี่พร้อมกับการใช้งาน คุณผู้ชมดูดอกยางร่องยาง ใช้ได้ยาวๆนะครับ แค่เปื้อนฝุ่นอย่างเดียวนะ ดอกยางร่องยางไม่สึกไม่ถลอกอะไรเลยนะครับ งดงามเนี่ยดูนะ แล้วคุณผู้ชมดูเบ้าโช้ค เป็นไง คุณผู้ชม เบ้าโช้คโคตรสวยนะครับ เบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับ เนียนกริบนะฮะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมาก 13,000 โล สภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ เม็ดอาร์ค ตะเข็บเดิม โช้ค มาร์คสีโรงงานอยู่ครบถ้วนแบบนี้ คุณผู้ชมครับ ถ้าสนใจยาริสอยู่รีบด่วนๆครับ คันนี้ไมล์น้อยสุดในบริษัทเพชรยนต์แล้ว ไปไวแน่นอนนะครับ เพชรยนต์เดือนหนึ่งขาย 150 กว่าคันนะ รวมทุกรุ่นนะ 150 กว่าคันนะครับ ยาริสไมล์หลักหมื่นแบบนี้นะครับ มาคันนี้ไมล์น้อยสุดแล้วนะ ไปไวแน่นอน เบอร์โทรหน้าคลิปนะครับ เป็นเบอร์โทรผมโดยตรงเลย 0855366287 บิวเพชรยนต์นะครับ ผู้จัดการฝ่ายขาย ยินดีให้บริการ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ดูได้นะครับ ไม่ว่ากันยินดีปรึกษาทุกเคสนะครับ มาดูต่อ เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ คมชัดครับ นี่ ด้านข้าง เหลี่ยมสันตัวรถไม่มีลักยิ้ม ไม่มีบุบ ไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับ กระจกมองข้างครับ เป็นสีดำฮะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวได้ดีนะครับ เป็นปรับพับไฟฟ้านะฮะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ในตัว กระจกด้านหน้าเดิมแท้ เป็น acoustic glass นะครับ กระจกหน้าเดิมแท้ acoustic glass นิรภัยซับเสียง 2 ชั้นนะครับ จะทำให้เสียงลมเสียง เวลาเราวิ่งนะฮะ เสียงลมมันจะเข้าในตัวรถได้น้อยนะครับ กระจกรอบคันติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นของเดิมแท้หมดเลยนะครับ ฟิล์มน่าจะเป็น 60 รอบคันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ นี่ auto alarm สัญญาณการขโมยมีมาให้ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับ เดี๋ยวไล่โครงสร้างให้ดูด้วย ดูรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับ ดูให้มันเหมือนกับว่ามาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ นี่คือคอนเซปต์เลยนะครับ ใครที่ติดตามช่องบิววีออสอยู่นะครับ ฝากกดติดตามช่องบิวยาริสให้ด้วยนะครับ รีวิวเหมือนเดิมนะครับ เม็ดอาร์คนี่ หัวน็อตนะครับ เสาบีเดิมๆ ไม่เคยขยับ นะครับไล่ลงมาดูแผ่นเพจนะรีวิวให้ดูละเอียดนะครับให้เหมือนกับว่าผมเข้าใจลูกค้านะเพราะว่าบางคนอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถเองนะครับต่างจังหวัดออกได้นะ ดูคลิปตัดสินใจได้เลยนะครับมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่แผ่นเพจฮะเดิมไม่ลอกไม่ถลอกปี 22 October จดเดือนผลิตเดือนตุลาปี 22 นะครับแล้วก็ข้ามจดมาเป็นปี 23 นั่นเองนะครับรถ 2 ปีใช้งานมา 13,000 โคตรน้อยนะครับหัวน็อต เดิมครับไม่เคยขยับเบาะหนังภายในคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับอีกทีนึงให้ดูสภาพเบื้องต้นก่อนเป็นไงสภาพน้องๆป้ายแดงคุณผู้ชมนะฮะนี่หัวน็อตแก้มนะครับเดิมๆไม่เคยขยับ นะครับไล่ดูโครงสร้างให้ต่อให้ไมล์น้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ผมยินดีแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้นะครับจะได้เห็นกันว่าโอเครถผมนะครับเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับออกในสัญญาให้ถ้าเจอซื้อคืน 100% เป็นยังไงนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนี้สีลูไปไม่เป็นเปลือกส้มนะครับสีเดิมๆเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้ นะครับสวยๆฮะ body เดิมๆเกรด A ครับงดงามครับใครที่สนใจอยู่ฮะยาริส 1.2 Sport ครับปี 22.23 ไมล์ 13,000 โลครับราคาอยู่ที่ 449,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนที่ 7,600 บาทนะครับคุณผู้ชมงดงามเลยสีผิวพรรณต่างๆสีขาวเนี่ยหลายคนชอบด้วยนะคนไทยเนี่ยส่วนมากผมมองว่าชอบสีขาวนะครับสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ดูสะอาดแต่จริงๆแล้วถ้าอยู่กับตัวรถเนี่ยถ้าให้พูดตามเนื้อผ้าเลยนะครับดูแลยากหน่อยนะสีขาวล้างบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าเปื้อนมันก็เปื้อนง่ายเลยถ้าเกิดไปจอดตากแดดนานๆก็เหลืองด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องดูแลกันนิดนึงนี่ สวยๆเม็ดอาร์ครอยคีบระบบโรงงานครับสำหรับคนที่ ยังเพิ่งรู้จักกันนะไม่รู้จักผมอธิบายทุกคลิปอยู่แล้วแต่ใครที่เพิ่งมาดูเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่ารอยตรงนี้มันคืออะไรนะครับอธิบายให้ฟังรอยคีบระบบโรงงานนะครับ คือรอยที่ robot จากโรงงานเนี่ยคีบตัวถังรถปุ๊บมันไปจุ่มสีขาวออกมาแล้วมันก็ปล่อยมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับมันจะทิ้งรอยนี้ไว้อันนี้คือรอยเดิมๆจากโรงงานต้องมีนะครับถ้าคันไหนไม่มีโดนพ่นทับไปเป็นสีขาวล้วนทั้งแผ่นเลยเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนี้ฝั่งนี้มีการทำสีมาซึ่งจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับตรงนี้เราไม่พูดถึงกันนะครับอันนี้แนะนำนะฮะรถของเพชรยนต์ทุกคันนะครับบิวเพชรยนต์นะฮะ เกรด A เดิมแท้ 100% นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ 449,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 7,600 บาทนะครับก็สนใจรีบติดต่อมาเบอร์โทรหน้าคลิปเนี่ยเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเลยนะครับโดยตรงไม่ต้องติดแอดมินไม่ต้องติดโอเปอเรเตอร์อะไรที่ไหนนะครับโทรมากลิ้งเดียวผมรับสายได้เลยนะครับเบอร์ไลน์ผมก็เป็นเบอร์นี้เหมือนกัน เป็นไลน์ส่วนตัวเหมือนกันนะครับ add ไลน์มาได้คุยกับผมโดยตรงเลยนะครับซื้อยาริสซื้อวีออสซื้อกับผมเท่านั้นวิวเพชรยนต์ซื้อรุ่นอื่นซื้อกระบะเนี่ยกับใครก็ได้นะครับเซลล์เพชรยนต์40 คนนะครับไม่รวมผู้จัดการอย่างผมนะเซลล์เพชรยนต์เฉพาะเซลล์เนี่ย40 คนแล้วนะครับซื้อกับใครก็ได้รุ่นไหนแต่ถ้าหายาริสหาวีออสโทรมาหาผมเท่านั้นได้เลยเดี๋ยวจัดการให้นะครับงดงามนะฮะคันนี้ด้านหลังดูต่อฮะไฟท้ายครับ LED แบบ line guiding เห็นไหมฮะผมเปิดไฟท้ายไว้ให้นี่เป็นตัว LED line guiding ลากยาวมาเลยนะครับไฟหรี่ไฟถอยนะครับเขาเรียกว่าไฟเลี้ยวกับไฟถอยมันจะเป็นหลอดฮาโลเจนยังไม่ใช่ LED นะครับตรงนี้ก็บอกไว้ก่อนนะกล้องหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับกล้องมองหลังนะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกด้านหลังด้วยที่ปัดน้ำฝนด้านหลังกระจกหลังไล่ฝ้านะฮะกระจกเดิมแท้โตโยต้าเสาอากาศเป็นเสาอากาศธรรมดายังไม่ใช่ shark fin ถ้าใครอยากเปลี่ยน shark fin ได้เดี๋ยวจัดให้โทรมานะครับเดี๋ยวจัดให้ได้เลยนะครับเดิมๆฮะด้านหลังครับสเกิร์ตสปอยเลอร์นะฮะเดิมๆจากโรงงานฮะไม่ได้ติดแต่งนะอันนี้มาจากเดิมๆจากป้ายแดงมาแบบนี้ นะครับงดงามสีผิวพรรณรอบคันงดงามฮะตะเข็บแก้มเดิมๆครับดูกันละเอียดละเอียดนะฮะเปิดออกมาฝาหลังนะครับ นี่ร่องเดิมๆเห็นไหมฮะลากมาร่องนี้เดิมๆยาวลงมาเลยไฟท้ายไทโคอิโตะเดิมแท้นะครับไทโคอิโตะเป็นบริษัทที่ผลิต ไฟหน้าไฟหลังของป้ายแดงเท่านั้นนะครับบางคันเนี่ยบางรุ่นเนี่ยจะเป็นสแตนเล่นะครับบอกไว้ก่อนอย่างยาริสเอทีฟด้านหลังจะเป็นสแตนเล่อันนั้นก็เดิมแท้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานเหมือนกันถาดรองท้ายด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับเปิดออกมาด้านหลังมาดูโครงสร้างกัน เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ของยาริสเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับจะเอาออกไปและมาเป็นชุดปะยางแทนนะครับเพื่อลดน้ำหนักเพื่อให้เป็นกลุ่ม Eco Car นะครับรถยาริสนะครับเป็นรถเล็กนะครับเป็น B segment นะครับเป็น Eco Car เฟส2เรียบร้อยแล้วนะครับอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 23.3 กิโลต่อลิตรนะฮะด้านหลังดูนะครับ ซีลน้ำมะพร้าวสีขาวนี่ให้ดู แผนกล้องนิดนึงนะซีลตรงนี้เขาเรียกซีลทางมะพร้าวนะครับสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับอันนี้คือเดิมๆถ้ามันเป็นสีตัวเดียวสีเดียวกับตัวรถเมื่อไหร่เนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่ามันโดนทำสีป้ายสีมานะครับอันนั้นก็ไม่แนะนำเท่าไหร่รถมีการโดนหลังมาแน่นอนแบบนั้นนะครับอ่ะก็ว่ากันไปนะแต่บางคนไม่ซีเรียสนะครับถ้ามีโดนหลังมาถามว่าซื้อได้ไหมในมุมมองผมนะซื้อได้ครับแต่ทีเนี้ยมันจะเป็นรถเกรด C เกรด D ราคาอาจจะถูกครับแต่รับได้หรือเปล่าล่ะครับรถโดนมานะครับเราก็ไม่รู้โดนมากน้อยแค่ไหนถูกไหมฮะอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะแบบ save งบนะครับเนี่ยซีลด้านหลังเดิมๆแบบเนี้ย นะครับโครงสร้างเดิมๆแบบเนี้ยซื้อรถดีๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ารถอยู่กับเรายาวนะคุณผู้ชม รถอยู่กับเราเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือ4ปีถึง7ปีแล้วแต่ rate ผ่อนนะครับหรือว่าซื้อสดไปนะครับก็มันอยู่กับเรายาวนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามันแตกต่างกันไม่เยอะอ่ะคุณผู้ชมเลือกซื้อที่มันดีๆไปเลยดีกว่านะครับกล้องหลังนะมีให้นะ เดี๋ยวพาไปดูด้านใน เขาเรียกว่ากล้องบันทึกด้านหลังกล้องบันทึกหน้าหลังคันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับติดมาจากศูนย์โตโยต้าเลยเป็นตามสเปคเดิมของเขาเบาะหลังพับได้นะครับเบาะหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับแล้วก็พับได้จากตรงนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูแป๊บนึง เห็นนะ นี่ เปิดให้ โอเคนะครับนี่พับได้แบบนี้ เห็นไหมฮะจะพับเก็บของได้นะครับเปิดด้านหลังนะครับวางของยาวได้ถึงตรงนี้เลยพับแบบ 40 นะครับ ยาวออกมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกข้อดีของ Toyota Yaris นะครับ กล้องมองหลังขออภัยกล้องบันทึกด้านหลังตรงนี้ นะครับนี่ตัวนี้เขาเรียกว่ากล้องบันทึกด้านหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังคาไม่มีรอยเจิมอะไรเลยคุณผู้ชมนะครับ สวยงามฮะไมล์ 13,000ครับนี่สภาพแบบพรม 3D รอบคันฮะสะอาดสะอ้านนะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้ครับสภาพแบบแทบจะไม่เคยใช้งานเลยเบาะด้านหลังนะครับ แต่เดี๋ยวผมก็สปาอีกรอบหนึ่งอยู่แล้ว เวลารถออกจากร้านนะครับ ยังไงก็ต้องทำความสะอาดสปาฆ่าเชื้อให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงอะไรนะรอยครีบระบบโรงงานมีให้ครบถ้วนยาวไปเลยเม็ดอาร์คตะเข็บเดิม ไม่เคยโดนแกะโดนแงะอ่ะสวยงามนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูตัวรถสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวไล่โครงสร้างให้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะได้เห็นกันชัดว่ารถเกรด A เป็นยังไงนะครับไล่ให้ดูละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ 449,000 ครับ ตัวรองท็อปฮะ 1.2 สปอร์ต ปี 22.23 นะครับ ฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้ครับ ออกรถไม่ต้องใช้เงินครับ ผ่อน 7,600 นะครับ กระจกเดิมแท้ทุกบานครับ Toyota นะครับ มี auto alarm ให้ก็คือสัญญาณการขโมยนะครับ ภายในฮะสวยเอี่ยมพวงมาลัยเป็น ขออภัย multifunction 3 ก้านนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟหน้านิดนึง อ่ะจะได้ไม่ดังพวงมาลัยเป็น multifunction 3 ก้าน หุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้ว แอร์แบ็กรอบคัน 7 ใบครับประกอบไปด้วย ตรงพวงมาลัยนี้ 1 ใบนะครับ ใต้เข่า1ใบนี่ตรงนี้ 1 ใบนะครับ เสา A ครับซ้ายขวานะครับ2ใบรวมเป็น 4 ใบและฝั่งคนนั่งครับอีก 1 ใบเป็น 5 ใบ ด้านหลังอีก 2 ใบครับเป็นรวมกันทั้งหมด 7 ใบฮะโอ้โหความปลอดภัยแน่นนะครับแอร์แบ็ก7ใบเนี่ยผมเทียบกับคู่แข่งนะ คู่แข่งไม่มีคันไหนที่แอร์แบ็ก7ใบ นะครับแอร์แบ็ก7ใบจะไปอยู่ในไหนครับ Altis ครับ Camry ครับ นี่คือรถที่สเปคใกล้เคียงกันเลยคุณผู้ชม อัดมาให้ในขณะที่เป็นกลุ่ม Eco Car แต่อัดออปชันฟังก์ชันบางอย่างที่เป็นรถใหญ่ๆมาให้เรียบร้อยแล้ว ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้สบายใจได้มี traction control ให้นะครับ traction control คืออะไรหลายคนไม่รู้จักนะครับไอ้ปุ่มนี้นะครับอย่าไปกดปิดมันนะครับเปิดไว้นะฮะมันคือการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องไปปิดนะครับจะปิดได้เฉพาะตอนรถที่มันติดลม ถ้าเกิดรถเราไปติดลมอย่างเงี้ยเราอยากให้มันเอาการลื่นออกเรากดปิดปุ๊บมันจะแสดงหน้าจอเราให้ว่ากดปิดแล้วนะครับแล้วก็ระบบ Start Stop System มีให้เรียบร้อย แพนมาที่โครงสร้างต่ออีกนิดนึงครับหัวน็อตเสาบีเดิมๆครับสติกเกอร์มอกฮะสติกเกอร์ลมยางครับ เดิมๆฮะหัวน็อตครับ อ่ะประมาณนี้นะครับโครงสร้างฮะไล่ให้ดูก่อนที่จะไปสตาร์ทรถรอแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์นะครับอดใจรอแป๊บหนึ่งไล่ดูโครงสร้างก่อน เพราะว่ารถมือ 2 ทุกวันนี้นะครับดูแค่ผิวเผินอย่างเดียวไม่ได้นะครับดูกันให้ละเอียดนะฮะตัดสินใจซื้อทีเดียวนะจะได้ไม่เสียใจภายหลังนะครับแล้วก็ เลือกซื้อที่กับบริษัทใหญ่ๆดังๆเหอะคุณผู้ชมจริงๆไม่ต้องมาซื้อกับผมก็ได้อะผมพูดตามตรงนะแต่ถ้าดูผมชอบผมมาซื้อกับผมนะครับจัดให้สวยๆงามๆแบบนี้เรื่องคุณภาพรับประกันได้เลยนะครับเรื่องราคาผมไม่สู้นะฮะเพราะบางทีเจอรถเกรด C เกรด D ราคาผมสู้ไม่ได้นะครับของผมรถเกรด A นะครับราคาผมไม่สู้ใครนะครับแต่เรื่องคุณภาพมาวัดได้เลยครับมีประวัติศูนย์ให้ตรวจสอบครับรถทุกคันตรวจสภาพรถ274จุดฮะ มาได้เลยนะครับถ้าเน้นเรื่องคุณภาพเพราะว่ารถอยู่กับคุณอีกยาวๆนะครับสตาร์ทเครื่องให้ดู เชื่องเดียวติดไมล์ 13,000 นะครับโครงสร้างเดิม หัวน็อตเดิมนะครับนี่แล้วดูเลขไมล์ขออนุญาตขึ้นมาตัวรถคุณผู้ชมนี่ 13,091 กิโลเมตรคุณผู้ชมครับสดพอไหมกับราคาเพียงเท่านี้ 449,000 บาทรถปี 22.23 นะครับราคาผมไม่เคยบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียวนะครับสไตล์ผมขายนะครับขายกันตรงไปตรงมาราคานี้เอาไปเลย 449,000 บาทจอทัชสกรีนเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะซีนจออยู่มันกดยากนิดนึงนะครับเนี่ยมันทำให้กดยาก กดได้แล้ว คือเจ้าของเดิมเขาใช้มาเขาไม่ได้เอาออกเลยใครได้ไปก็ไปเอาออกเอาแล้วกันนะครับถ้ากดบ่อยนะครับจอทัชสกรีนนะครับรองรับในส่วนของSmart Device Link Bluetooth ได้นะครับต่อมือถือได้รับสายวางสาย USB ได้นะครับแอร์ฮะเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed แบบนี้นะครับภายในสวยมากคุณผู้ชมน้องๆป้ายแดงเบาะสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีฉีกขาดไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับฝากคุณผู้ชมด้วยใครที่สนใจรีบโทรรีบติดต่อมานะครับเปิดหน้าห้องเครื่องไว้รอแล้วไปดูต่อนะโครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับว่าสวยขนาดไหนนะฮะ449,000 คุณผู้ชมไม่แพงนะราคานี้แล้วคุณผู้ชมได้สภาพน้องๆป้ายแดงไปขับนะครับป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ 600,000 นะครับ 599,000 บาทสำหรับ Yaris 1.2 Sport นะครับป้ายแดงคุณผู้ชม 600,000 วันนี้คุณผู้ชมซื้อลดไปแล้ว 150,000 นะครับเลขไมล์วิ่งมาแค่ 13,000 โลคุณผู้ชมว่าคุ้มไหมกับเงินแสนกว่าบาทที่หายไปเกือบ 200,000 นะครับไม่รวมค่านั่นค่านั่นค่านี่เกือบ 200,000 บาทที่หายไปคุณผู้ชมและเอารถไมล์ 13,000 ไปใช้โคตรคุ้มเดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาชมกันต่อครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับด้านหน้าโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันว่าเป็นยังไงนะครับเครื่องยนต์ครับ Dual VVT-iE นะครับ4สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1,200 cc 1.2 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์กลุ่ม Eco Car นะครับ 23.3 กิโลต่อลิตรอัตราการประหยัดน้ำมันเรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น 92 แรงม้าแล้วนะครับปรับเปลี่ยนมาจากรุ่นก่อนๆนะครับที่เป็น Gen 1 Gen 2 เนี่ยจะเป็น 86 แรงม้านะครับอันนั้นนะจะทำให้เครื่องยนต์ออกตัวได้อืดอันนี้คือกลบในเรื่องของข้อด้อยไปเรียบร้อยแล้ว 92 แรงม้า ออกตัวสบายๆนะครับหลังติดเบาะได้เลยนะครับแต่มันก็จะไปตันอยู่ที่รอบปลายอยู่ดีนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์มัน 1,200 นั่นเองนะครับตรงนี้ก็ต้องทำใจกันนิดนึงสำหรับคนที่เล่นยาริสนะครับแต่ข้อดีคือประหยัดน้ำมันนั่นแหละที่เราขาดไม่ได้นะครับโครงสร้างด้านในครับห้องเครื่องครับไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะฮะเพราะว่าอะไรฮะไมล์ 13,000 คุณผู้ชมสภาพสดๆนะครับ part เดิมอะไหล่ป้ายแดงหมดเลยนะครับ คอท่อนะครับ mark สีโรงงานติดอยู่เพียบแบบนี้นะครับเบ้าโช้คฮะเดิมๆโครงสร้างด้านหน้าตัวรถครับเดิมๆโครงสร้างเกรด A นะครับคานเคิร์นนะส่วนโค้งส่วนเว้าเดิมๆแบบนี้นะครับไฟหน้าฮะเดิมแท้ไทยโคยโตะนะครับไทยโคยโตะไฟหน้าเดิมแท้ไล่มาฝั่งนี้ ไล่มาให้ดูโครงสร้างต่างๆนะครับส่วนโค้งส่วนเว้านะเบ้าโช้คฮะตะเข็บเดิมไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับฝากระโปรงฮะเดิมๆตัวของแท้นะดูแผ่นกรองความร้อนสิดูสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับซีลนะเดี๋ยวผมจิกให้ดูนี่ด้านบน อึ๊บเห็นไหมฮะ ซีลเล็บจิกเข้าแบบนี้ครับตาปั๊มโตโยต้าครับ ฝากระโปรงเดิมแท้ครับไม่มีใครกล้าก๊อปอยู่แล้วโตโยต้านะครับฟ้องแรงนะครับถ้าเอาของก๊อปมาเจอฟ้องนี่ล้มละลายกันไปข้างหนึ่งนะครับโตโยต้าฟ้องแรงนะครับก็ตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจยาริสนะครับ 1.2 Sport ปี 2022.23 ครับราคาไม่แรงนะครับเพราะว่าไมล์น้อยมากนะครับไมล์ 13,000 โล กับราคาที่ขายอยู่เพียง 449,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,600 บาทนะครับใครสนใจรีบโทรมาหาผมนะครับรถไปไวแน่นอนนะครับไมล์แค่หมื่นเดียวนะฮะ 085-536-6287 บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์มาสอบถามกันดูนะครับรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับยินดีให้บริการเลยสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจยาริสไมล์น้อยๆแบบนี้รีบติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ